สวัสดีครับ พบกับพวกเราไกด์เป้และไกด์มังกร ผมไกด์เป้ครับ วันนี้เราจะพาพวกคุณไปพบกับทัวร์ที่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือ Mo-Salah Tour นั่นเอง หรือราชา EGYPT Tour โดยเราจะพาพวกคุณไปที่ประเทศอียิปต์ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นไบโอมทะเลทรายนะครับ โดยรายละเอียดการท่องเที่ยวในแต่ละวันจะมีตามนี้ครับ โดยในวันแรกนะครับ เราจะนำคณะเดินทางเข้าชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอียิปต์อันเลื่องชื่อของโลก เป็นสถานที่ที่รวมศิลปะวัตถุโบราณมากมายที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง ชมโลงศพทองคำแท้พร้อมหน้ากากทองคำของฟาโรห์ตุตัน คาเมนและสมบัติส่วนตัวอีกมากมายของพระองค์ อาทิ เตียงบรรทม รถศึก และเก้าอี้บัลลังก์ทองคำ ซึ่งภาพบนผนังเก้าอี้โรแมนติกมาก เป็นภาพของฟาโรห์ตุตันคาเมนนั่งอยู่บนเก้าอี้และมเหสีของพระองค์กำลังทาน้ำมันหอมให้ วันที่สองนะครับ เราจะไปที่เมืองกีซ่า เป็นเมืองหนึ่งในประเทศอียิปต์ อยู่ในเขตมหานครไคโร ซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ เมืองกีซ่าเป็นที่รู้จักกันดีจากการตั้งของพีระมิดแห่งกีซ่าและสฟิงซ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ในเรื่องที่พักนะครับ ในสองวันแรกเราจะพักที่กาโตวาอิดินูเบียรีสอร์ทนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองอัสวาน ประเทศอียิปต์ โดยรีสอร์ทนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของชนเผ่านูเบียน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสงบ และมีวิวทิวทัศน์สวยงามของแม่น้ำไนล์ เป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อนและสัมผัสวัฒนธรรมพื้นเมืองของนูเบียน
มาในวันที่สามนะครับ เราจะพาพวกคุณไปชมเมืองลุกซอร์ครับ เมืองที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของอียิปต์ครับ อีกแห่งหนึ่งตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำไนล์นะครับ ทางตอนกลางของประเทศ อยู่ห่างจากกรุงไคโรราวประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร บรรยากาศโดยรอบวิถีชีวิตผู้คนนะครับ และเข้าชมวิหารลุกซอร์ วิหารลุกซอร์สร้างโดยฟาโรห์อาเมนโอเทปที่สามครับ ซึ่งเมืองลุกซอร์นะครับตั้งอยู่ในประเทศอียิปต์บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำไนล์ เมืองลุกซอร์เคยเป็นเมืองที่สำคัญในสมัยอียิปต์โบราณ และเป็นที่ตั้งของหลายแหล่งโบราณสำคัญ เช่น วัดคานักนะครับ ส่วนในวันที่ สี่ นะครับ เราจะนำท่านเดินทางสู่เมืองอเล็กซานเดรีย นำท่านชมป้อมปราการซิทาเดล ซึ่งในอดีตนั้นเป็นที่ตั้งของประภาคาร ฟาโรส ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ปัจจุบันเหลือเพียงส่วนหนึ่งที่เป็นฐานและได้มีการรับ การทนุบำรุงต่อเติมจากสุลต่านเกตาเบย ซึ่งเมืองอเล็กซานเดรียนะครับ ตั้งอยู่ในประเทศอียิปต์บนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยก่อตั้งขึ้นในสมัยกรีกโบราณ โดยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชครับ และในวันสุดท้ายนะครับ วันที่ ห้า เราจะนำท่านเดินทางสู่เมืองเมมฟิส ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าแก่แห่งแรกในยุคอียิปต์โบราณกว่า ห้าพัน ปี เป็นเมืองได้รับการบันทึกในประวัติศาสตร์ว่ามีความสำคัญในการรวมอียิปต์บนและอียิปต์ล่างให้เป็นหนึ่งเดียว โดยกษัตริย์เมนาปฐม กษัตริย์แห่งราชวงศ์ที่หนึ่งที่นี่ ท่านจะได้ชมรูปแกะสลักขนาดยักษ์ ด้วยหินฉลาบบัสเตอร์ของฟาโรห์ราฟเลสที่สอง ซึ่งเมืองเมมฟิสนะครับ ตั้งอยู่ในประเทศอียิปต์ ใกล้เมืองไคโร เมืองนี้เคยเป็นเมืองหลวงของประเทศอียิปต์โบราณช่วงต้น ของอาณาจักรเก่านะครับ โดยที่พักในวันที่ สาม และ สี่ นะครับ เราจะพักที่โรงแรมลาเบนด้ารอยัลมาคาดีนะฮะ ซึ่งโรงแรมลาเบนด้ารอยัลมาคาดีครับ ตั้งอยู่ในเมืองฮูกาดาประเทศอียิปต์ โรงแรมนี้ตั้งอยู่ในย่านมาคาดีเบย์ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชายหาดสวยงามและกิจกรรมทางน้ำมากมาย เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบและหรูหรานะครับ ต่อไปผมจะพาไปพบกับไกด์มังกรนะครับ ซึ่งเขาจะบอกเกี่ยวกับการเตรียมตัวทุกอย่างครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับ ผมไกด์มังกรนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับการเตรียมตัวในการไปประเทศอียิปต์นะครับ ซึ่งเป็นไบโอมทะเลทราย เราจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ โดยอย่างแรกเลยสิ่งที่ลูกทัวร์ต้องเตรียมคือ หนึ่ง เสื้อผ้าเป็นผ้าที่ระบายอากาศได้ดี แว่นกันแดด หมวก รองเท้าเดินป่า สอง ควรดื่มน้ำให้มาก เตรียมไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตร ขนมพลังงานสูง เช่นถั่ว แอลมอนด์ อาหารสำเร็จรูป สาม ของใช้ส่วนตัว เช่นครีมกันแดด เอส พี เอฟ สูง ผ้าเช็ดตัวเล็ก ยาประจำตัว สี่ เงิน หนึ่งพัน ปอนด์อียิปต์ ประมาณ หกร้อยหกสิบเก้า บาทครับ ต่อมาจะเป็นอัตราค่าบริการนะครับ โดยอัตราค่าบริการนี้รวมที่พักระดับ ห้า ดาว อาหารเช้าเที่ยงเย็น ไกด์มากประสบการณ์นำทาง น้ำดื่ม สอง ลิตรต่อคนทุกวัน ตั๋วเครื่องบินสายการบินเอมิเรตส์ ค่าบัตรเข้าชมสถานที่และการแสดง ค่านำพาหนะรถรับส่งตลอดการเดินทาง ซึ่งไม่รวมค่าบริการนอกเหนือจากที่ทัวร์จัดให้ ต่อไปผมจะมาชี้แจงอุณหภูมิและความชื้นนะครับ โดยฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วง มีนาคมถึงเมษายน และตุลาคมถึงพฤศจิกายน อุณหภูมิกลางวัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิกลางคืน สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อาจมีพายุทราย ซึ่งทำให้อากาศร้อนและมีฝุ่นมาก บริเวณไคโรและลุ่มแม่น้ำไนล์ อากาศร้อนแต่อุณหภูมิไม่สูง มีความชื้นมากกว่าทะเลทราย บริเวณลักซอร์และอัสวาน ร้อนจัดในฤดูร้อน อากาศแห้งมาก สำหรับ Eco Friendly Trip ควรเข้าชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติอย่างรับผิดชอบ พกขวดน้ำที่สามารถเติมได้ ใช้ถุงผ้าหรือวัสดุที่ย่อยสลายได้ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีผลกระทบต่อสัตว์ป่า อย่าทิ้งขยะในธรรมชาติ ทัวร์จักรยานท่องเที่ยวแบบเดินเท้า เยี่ยมชมแหล่งโบราณสถานด้วยความระมัดระวัง ไม่ซื้อสินค้าอนุรักษ์สัตว์ป่าผิดกฎหมาย โดยในการทำ Eco Friendly Trip ในอียิปต์ไม่เพียงแค่เป็นการท่องเที่ยวที่สนุกสนาน แต่ยังช่วยให้คุณได้มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม และช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนระยะยาวอีกด้วย หากคุณนึกถึงทะเลทรายต้อง Mo-Salah Tour เท่านั้นครับ
ทริปนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำที่สุดในชีวิตเลย ฉันได้เดินทางไปเที่ยวที่ทะเลทรายในช่วงฤดูหนาว ซึ่งเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการสำรวจความงามของทะเลทรายที่ค่อนข้างท้าทายและก็เต็มไปด้วยเสน่ห์ เมื่อมาถึงทะเลทรายความเงียบสงบที่ไม่มีเสียงรบกวนจากโลกภายนอกจะทักทายคุณทันที ท้องฟ้าสีฟ้าสดใสและทะเลทรายสีทองที่ทอดยาวไปไกลสุดหูลูกตา เป็นภาพที่สวยงามและทำให้รู้สึกเหมือนว่าหลุดเข้าไปในโลกอีกใบเลย ที่นี่ไม่มีเสียงจอแจจากเมือง ไม่มีคนพลุกพล่าน ความสงบในทะเลทรายทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายและเชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง อากาศในทะเลทรายตอนกลางวันร้อนจัด แต่ตอนกลางคืนเย็นยะเยือก ต้องเตรียมเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่รุนแรงนะ พอถึงช่วงเย็นท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยดาวระยิบระยิบระยับ เหมือนจะเห็นดวงดาวใกล้ๆ เพียงแค่ยืนนิ่งๆ ก็มองเห็นแสงดาวเต็มไปหมด และระหว่างทางที่ขี่อูฐเดินผ่านทรายฉันได้พบกับสัตว์ที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นในชีวิตประจำวัน เช่น อูฐที่เดินอยู่กลางทะเลทราย และกระต่ายทะเลทรายที่คอยวิ่งออกมาหากินในตอนเช้า นอกจากนี้ฉันยังเห็นนกที่บินลัดฟ้ากลางทะเลทราย การได้เห็นสัตว์ที่มีการปรับตัวมาอย่างดีในสภาพแวดล้อมนี้ทำให้ฉันรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของธรรมชาติจริงๆ พืชพันธุ์ที่นี่เองก็ทนทานมาก เช่น กระบองเพชรที่โตสูงเด่นอยู่กลางทะเลทราย และต้นไม้แคระที่ให้ร่มเงาในบางจุด แม้กระทั่งต้นไม้ที่มีหนามก็ยังแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวให้เหมาะสมกับการอยู่รอดในสภาพแห้งแล้งแบบนี้ ที่สำคัญถ้ามาเที่ยวทะเลทรายแล้วไม่ได้ลองขี่อูฐถือเป็นการพลาดครั้งยิ่งใหญ่เลยล่ะ การขี่อูฐกลางทะเลทรายเป็นประสบการณ์ที่ยากจะหาได้จากที่ไหนเลย คุณจะได้สัมผัสการเดินทางตามรอยชาวอาหรับดั้งเดิม ท่ามกลางทะเลทรายที่กว้างใหญ่และสวยงาม อีกกิจกรรมหนึ่งที่ต้องลองคือการตั้งแคมป์กลางทะเลทรายในตอนกลางคืน ฉันได้สัมผัสความสงบและความมืดที่ต่างจากทุกที่ ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยดาวที่ส่องแสงอย่างชัดเจนและงดงามมากๆ ประทับใจมากเลยค่ะ
จากการที่ผมไปเที่ยวกับทัวร์มาหลายที่นะครับ ผมคิดว่าที่นี่ดีที่สุดแล้วครับ ไกด์เก่งด้วย หล่อด้วย ผมชอบครับ